สวัสดีค่ะ พบกับครู Ladaporn นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องของช่วงเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ในครั้งที่แล้วนะคะ หรือคลิปที่แล้วเนี่ย ครูได้พูดถึงเรื่องของทศวรรษไปแล้ว เรายังอยู่ในหัวข้อแรกนะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อแรกนะคะ ก็คือ ช่วงเวลามันก็จะเป็นเรื่องของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ คลิปที่แล้วเนี่ยครูพูดไปแล้วในเรื่องของทศวรรษ ทศวรรษคือรอบ10 ปี ถูกไหม ทีนี้คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือ ครูจะพูดในเรื่องเวลาเหมือนเดิมค่ะ แต่ยังคงอยู่ในส่วนของ ความหมายของ3 คำ 3 คำ นั่นก็คือ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ วันนี้ คลิปนี้จะพูดถึงศตวรรษ มาดูความหมายก่อนเลยนะคะ เด็กๆมาดูตามครูไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ สำหรับศตวรรษใน คลิปแรกเนี่ยเน้นไปละ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร สัตตะจำได้ไหมแปลว่าอะไร ติ๊กตัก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 ติ๊กถูกต้อง สมมุติว่าถูกแล้วกันคิดว่าถูกทุกคนแหละนะคะสัตตะ สัตตะก็แปลว่า100สัตตะแปลว่า100เนาะ วัดแปลว่าปี รวมกันหมายถึงรอบระยะเวลา100ปี มาดู ใจความสำคัญข้อควรสังเกตและข้อควรจำของมันนะคะ ศตวรรษที่1เขาจะเริ่มนับจากอะไรนั่นก็คือนับจาก1ไปจนถึง100มันง่ายมาก ง่ายกว่าทศวรรษเยอะนะคะ นับจาก1ถึง100มันก็คือ1ศตวรรษนั่นเองนะคะ ทีนี้หลักการที่หนูต้องจำนั่นก็คือศตวรรษที่เป็นศักราชเวลาคิดคำนวณเนี่ยศักราชอะไรก็ตามเวลาที่เขาถามว่าศตวรรษที่เท่าไหร่เวลาหนูจะคำนวณช่วงเวลาเนี่ยจำไว้เลยว่าศักราชที่ขึ้นต้นเนี่ยจะต้องลงท้ายด้วย01และตัวท้ายจะต้องลงท้ายด้วย00เดี๋ยวครูเขียนให้ดูไม่ต้องงงมาดูตัวอย่างก่อนนะคะ สำหรับตัวอย่างนะคะการนับช่วงเวลา เป็นร้อยปีตามพุทธศักราชถ้าเป็นพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษ พุทธศตวรรษนะคะดูให้ดีขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าหนูต้องจำ นะคะ ตามพุทธศักราชตรงนี้เลยนะคะพุทธศักราชเราจะเรียกว่าพุทธศตวรรษนะคะจำให้ดีนะคะ มาดูพุทธศตวรรษที่20ค่ะถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่20มันจะหมายถึงช่วงเวลาใด คิดเลย20 20จะอยู่ในช่วงไหนนั่นหมายถึงว่าคศ จะเป็นช่วงเวลาศักราชที่ลงท้ายด้วย01เห็นไหมลูก01และ จบด้วย00เดี๋ยวไฮไลท์ให้ดู แป๊บนึงนะ นี่ลูก ขึ้นต้นด้วย01ลงท้ายด้วย00เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น หลักการมันมีอยู่แค่นี้ข้อสิ่งที่หนูต้องจำถ้าเป็นศตวรรษเป็นช่วงเวลา ขึ้นต้นด้วย01ลงท้ายด้วย00แค่นั้นรอบ101ถึง100นะคะเป็นศตวรรษที่20นั่นเองนะคะส่วนพุทธศตวรรษที่26ล่ะก็จะขึ้นต้นด้วย01ลงท้ายด้วย00เช่นเดียวกัน25ไป26นะคะ อาจจะยังงงใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขียนให้ดู แต่ก่อนจะไปเขียน เมื่อกี้เป็นพุทธศตวรรษอันนี้เป็นคริสตศตวรรษกันค่ะถ้าเป็นในการนับช่วงเวลา100ปีตามคริสต์ศักราชนะคะเราจะเรียกว่าคริสตศตวรรษบางคนเนี่ยไม่ได้อ่านข้อสอบหรือไม่ได้อ่านเนื้อความโจทย์อะไรนะคะว่าเขาถามพุทธหรือคริสต์หนูต้องดูดีๆนะลูกว่าเป็นพุทธศตวรรษหรือคริสตศตวรรษนะคะเวลาคิดเนี่ยมันจะคิดต่างกันเพราะปีมันไม่เท่ากันเนาะอ่ะมาคริสตศตวรรษนะคะเขาบอกว่าคริสตศตวรรษที่18หมายถึง เราจะขึ้นต้นด้วย01ก็คือ 1700 01 ลงท้ายด้วย01เห็นไหมลูก ถึง 1800 ลงท้ายด้วย00ดูตัวง่ายๆค่ะดูตัวแรกค่ะดูช่วงนี้ค่ะนับจากนี้เราถึงรู้ว่าเป็นศตวรรษที่ เดี๋ยวจะบอกทริค ศตวรรษที่21ล่ะ21ก็ขึ้นต้นด้วย01เหมือนกัน2001ไปจนถึง 2100 ลงท้ายด้วย1ไปจนถึง100ไหม01ถึง00อาจจะยังงงอยู่ตามมาจ้ะเดี๋ยวเขียนให้ดู ครูบอกหนูว่า เปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งครูบอกหนูว่า1ไปจนถึง100ใช่ไหมคะ1ไปถึง100ดู1ถึง100เป็น ศตวรรษที่1ใช่ไหมใช่ นะ101 101ถึง200เขียนลำบากจังเลย เป็นศตวรรษที่2พยายามแล้วนะลูก แค่นี้แหละค่ะ จะพยายามอีก ต่อไป202ขอโทษ201ถึง300เป็นศตวรรษที่3ใช่ไหมใช่เก่ง นี่คือทริคหรือเทคนิคในการจำศตวรรษที่1ก็ดูตัวแรก1ศตวรรษที่2 2ศตวรรษที่3 3 1ถึง100เป็นศตวรรษที่1ก็ดูตัวนี้เลยค่ะ1 0 101ถึง200เป็นศตวรรษที่2ก็ดูตัวนี้ค่ะ201ถึง300ก็เป็นศตวรรษที่3ก็ดูตัวนี้ค่ะแล้วถ้าปีนี้เป็นปี ถ้าเป็นอ่ะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งบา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 ไปเรื่อยๆ801ถึง900เป็นศตวรรษที่เท่าไหร่ ติ๊กตอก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  เชื่อว่าหลายคนตอบได้ เก่งมากศตวรรษที่9เห็นนะ เนี่ยมันง่ายมันง่ายจริงๆถ้าหนูพยายามเข้าใจมัน แค่ตรงนี้นิดเดียวจริงๆแล้วถ้ามันเป็นมัน9แล้วใช่ไหม1,000 1,000ขอโทษไม่ใช่ลบแป๊บ มัน9เสียเวลาลบไหมเนี่ย900ใช่ไหมก็เป็น901ถึง1,000เขียนก็ยาก901ถึง1,000เป็นศตวรรษที่แน่นอน9เราก็ต้องมา10มันขึ้นหลัก2แล้วนะหนูดูยังลงท้ายด้วย1ลงท้ายขึ้นต้นด้วยลงท้ายด้วย1ลงท้ายด้วย0 0คิดแค่นี้ คือตัวแรกมันก็เพิ่มหลักเข้าไปเป็น10เท่านั้นเอง1,001ถึง2ขอโทษ 1,001ถึง 1,100ยังคงเหมือนเดิม10แล้วก็ต้องเป็น11ถูกไหมลงท้ายด้วยขึ้นต้นด้วยลงท้ายด้วย1 0 0ตัดมันออกไปเหลือ11ใช่ไหมก็ต้องเป็น11เนี่ยแค่นี้เอง ง่ายๆสมมุตินะครับสมมุติว่าปีนี้เป็นปีพศจะสมมุติทำไมมันก็ใช่ ปีพศปัจจุบัน เอาใกล้ตัวนี้แหละลูกพศพุทธศตวรรษพศ ก่อนนะ2563 2563 2563อยู่ในช่วงเวลาพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่พศมันก็ต้องเป็นพุทธศตวรรษนะจ๊ะพุทธศตวรรษนะคะพุทธศตวรรษ อยู่ในช่วง2 5 มันจะลงท้ายด้วย3ไม่ได้ก็ต้องเป็น 2501 จนถึง เท่าไหร่25เพิ่มไป100ก็เป็น2มัน500ก็ต้องเป็น600ถูกไหมลูก600เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ถ้าเกิดเขาถามว่าปีพ.ศ. 2563 ตรงกับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่แทนคำตอบคือตัดนี้ออกไปตัดนี้ออกไปเหลือ26คำตอบก็คือศตวรรษที่26นั่นเอง เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะต่อ ปีนี้ เป็นปีคศ ไม่ต้องสมมติเอาเรื่องจริงคศ 2020 มหาวิปโยคโควิด อยู่ในช่วง ศตวรรษ ใดถึงเท่าไหร่ ศตวรรษเขาให้มาแล้ว2020เราก็ขึ้นเลยค่ะ มันจะลงท้ายด้วย0แบบนี้ไม่ได้เราต้องแปลงก่อน 2000 2001เพราะมันต้องลงท้ายด้วย1ถูกไหม ไปจนถึง มันมี1ก็ต้องเป็น100เป็น 2100 ตัดนี้ออกไป ตัดนี้ออกไป เหลือตัวหน้า คำตอบในข้อนี้คือคริสตศตวรรษ ที่21ถูกต้องนะสมมติว่าย้อนกลับไปนิดนึงปีนี้เป็นปีพ.ศ. เอาสมัย ไหนดี สมัย ไหนดีพ.ศ. 2 4 7 3 2473ตรงกับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ ช่วงเวลาใดก่อนคิดช่วงเวลาก่อน ก็ขึ้นเลยค่ะ2 4 0 1นะมันจะลงท้ายด้วยแบบนี้ไม่ได้มันต้องเป็น1ในเมื่อมันเป็น400เพิ่มไป100ก็ต้องเป็น500ก็เป็น 2,500 คำตอบในข้อนี้คือ แทน พุทธศตวรรษ 2473 ตรงกับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่คำตอบคือตัดนี้ออกตัดนี้ออกเหลือ25คำตอบคือพุทธศตวรรษที่25ค่ะถูกต้อง สมมติเอก สมมติย้ำนี่คือเรื่องสมมุติ นี่คือเรื่องสมมุติ ครูเปิ้ล สมมตินะยังสมมติอยู่นะ เกิดในปีคศ1981 1981ตรงกับคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่ คำตอบหนูต้องหาช่วงเวลาก่อนถูกไหมมาหาช่วงเวลากัน1981น่าจะอยู่ในช่วงเวลานี้1901ถึงเท่าไหร่19 900เพิ่มเป็น 1,000 ก็ต้องเป็น 2,000 คำตอบในข้อนี้ครูเปิ้ลเกิดในปีในช่วงคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่ ตัดศูนย์ตัดออกเหลือตรงนี้คำตอบคือ20ถูกต้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่เห็นไหม
มันยอดมาก
ไม่เห็นยากเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าหนูพยายาม ทำความเข้าใจมันในหลักของมันมันก็ไม่ได้ยากตามทฤษฎีที่เขาให้มาว่าถ้าเป็นศักราชเนี่ยศักราชที่ขึ้นต้นเนี่ยมันจะต้องลงท้ายด้วย1ตบด้วย00ศักราชจบด้วยศักราชที่ลงท้ายด้วย00เวลาที่หนูไปเจอในข้อสอบหนูมีอันเนี้ยอยู่ในหัวหนูก็ทำได้เช่นข้อสอบpre-test ในเกาะคลิปก่อนหน้าในข้อนี้อาณาจักรสุโขทัยอยู่ในช่วงเวลาระหว่างเขาบอกระหว่างเห็นไหมลูก ระหว่างปีพศ 1701ระหว่างปีพศ 1701 ไปจนถึง 1800นะคะแสดงว่า อาณาจักรสุโขทัยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่แน่นอนมันเป็นพุทธะเพราะเขาขึ้นต้นด้วยพศ ที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ยากหนูถ้าหนูเห็นอย่างเงี้ยเขามีช่วงเวลามาให้หนูแล้วหนูแค่ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออกคำตอบอยู่นี่ คำตอบอยู่นี่ข้อนี้ถูกต้องตามนี้เลย ข้อคอควายก็คือพุทธศตวรรษที่18นั่นเอง เห็นไหมไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าหนูทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เนาะ อ่ะ ในปฏิทินดูนี้ดูตาม ในปฏิทินพศ 2558 ซึ่ง ในปีพศ 2558 เนี่ยจะตรงกับคริสตศักราช 2015 ถ้า หากว่าเราจะเรียกช่วงเวลาเป็นศตวรรษจะตรงกับพุทธศตวรรษที่ 26 กับคริสตศตวรรษที่ 21 จริงไม่จริงเราลองมาดูคำตอบกันอ่ะพศ 2558 ใช่ไหม ตรงกับพุทธศตวรรษที่ 26 จริงไหมคิดช่วงเวลาถ้านี่คือการฝึกนะลูกเรากลัวไม่ได้เราก็ลองคิดดู 258 ก็ต้องเป็น2อยู่ในช่วง 2501 ไปจนถึงเท่าไหร่500 ก็ต้องเป็น 600 เป็น 2,600 คำตอบเมื่อกี้เขาบอกว่าตรงกับ2ปีที่ 26 ถูกไหมถูกต้องตัดนี้ออกตัดนี้ออกเห็นไหม ทริคมันมีอยู่แค่นี้เองง่ายๆนะคะแต่ถ้าเป็นคริสตศตวรรษ เขาบอกว่าในปีนั้นเนี่ยตรงกับคริสตศตวรรษที่ 2015 อยู่ในศตวรรษที่คริสตศตวรรษที่ 21 จริงไม่จริงเรามาคำนวณไปพร้อมๆกัน 2 0 0 1 เพราะ 15 ใช่ไหมต้องขึ้นลงท้ายด้วย 1 ถึง 2 1 0 0 ตัดนี้ออกตัดนี้ออกเหลือแค่ตัวนี้คำตอบคือ 21 ตรงไหมตรง ตรง เห็นไหมแค่นี้เองทริคมีอยู่แค่นี้ถ้าใส่ใจมันสักนิดหนูจะทำความเข้าใจในเรื่องของศตวรรษได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเจาะแค่ เรื่องของศตวรรษเท่านั้นนะคะลองทบทวนวนไปวนมาดูวนไปซ้ำไปซ้ำไปแล้วหนูจะเข้าใจเองสำหรับวันนี้คลิปนี้พอเพียงแค่นี้และพบกันต่อในคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ